ทุกครอบครัวต่างมีเรื่องราวของตัวเองบางเรื่องเราเล่าให้ใครฟังไม่ได้บางเรื่องเราเงียบไว้เพราะไม่อยากให้ใครเจ็บ และบางเรื่องเราเฝ้ารอให้ใครสักคนเข้าใจ ความผูกพันในครอบครัวไม่ใช่เพียงสายเลือดแต่คือความรู้สึกความห่วงใยและการอยู่เคียงข้างกันในวันที่ไม่มีใครยิ่งนานวันความสัมพันธ์บางอย่างก็อาจห่างเหินโดยไม่รู้ตัว หลายคนโตขึ้นก็จากบ้านไปมีครอบครัวของตัวเองทิ้งพ่อแม่ไว้ข้างหลังพร้อมคำสัญญาว่าสักวันจะกลับมาเยี่ยมแต่เวลาผ่านไปคำสัญญานั้นก็เลือนหายไปกับภาระหน้าที่และความเร่งรีบของชีวิต คลิปนี้อยากชวนทุกคนกลับมาทบทวนความผูกพันในครอบครัวผ่านเรื่องราวของพ่อคนหนึ่งที่เดินทางจากบ้านเกิดมาเยี่ยมลูกชายที่กรุงเทพด้วยความคิดถึงและหวังว่าจะได้กอดลูกอีกครั้งแต่กลับต้องพบกับสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด เช้าตรู่วันหนึ่งของฤดูฝนพ่อเฒ่าคนหนึ่งจากอีสานเดินลงจากรถโดยสารเก่าๆที่สถานีขนส่งกรุงเทพเสื้อเชิ้ตแขนยาวที่เขาสวมอยู่ซีดจางไปตามกาลเวลามีรอยปะเล็กๆที่ชายเสื้อกระเป๋าผ้าผืนเล็กใบเดียวพาดบ่าข้างในมีเสื้อผ้าไม่กี่ชุดและปลาร้ากระปุกหนึ่งที่เขาตั้งใจหอบหิ้วมาฝากลูกชาย10 ปีก่อนลูกชายของเขาย้ายมาทำงานในเมืองหลวงหายหน้าหายตาไปกับชีวิตที่วุ่นวายพ่อไม่ได้ว่าอะไรเพราะเข้าใจว่าคนหนุ่มสาวก็ต้องมีทางเดินของตัวเอง แต่ในใจลึกๆเขายังเฝ้าคิดถึงลูกอยู่ทุกวันจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินทางมาเยี่ยมด้วยตัวเองหวังจะได้เห็นหน้าลูกชายได้พูดคุยได้กินข้าวร่วมโต๊ะกันอีกครั้ง เมื่อพ่อเดินมาถึงหน้าบ้านของลูกชายในเขตชานเมืองกรุงเทพเขารู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกบ้านหลังนี้ใหญ่โตและดูมีฐานะดีเขากดกริ่งด้วยหัวใจเต้นแรงหวังเพียงรอยยิ้มต้อนรับจากลูกชายเหมือนเมื่อก่อน แต่สิ่งที่เขาได้รับคือสายตาเย็นชาจากหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเขารู้ทันทีว่าเป็นลูกสะใภ้ลูกชายของเขาไม่อยู่บ้านหญิงสาวบอกเสียงเรียบว่าไม่มีใครอยู่และไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าพ่อยิ้มจางๆและบอกชื่อบอกความสัมพันธ์แต่เธอกลับนิ่งเฉยไม่เปิดประตูไม่ยินดีไม่สนใจแม้กระทั่งปลาร้าที่เขาหอบมา พ่อยืนอยู่หน้าบ้านอยู่นานหวังว่าลูกชายจะกลับมาหรืออย่างน้อยลูกสะใภ้จะเปลี่ยนใจแต่เวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์ตกเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นเหงื่อไหลบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นน้ำตาคลอเบ้าแต่เขายังฝืนยิ้มและบอกตัวเองว่าลูกคงยังไม่รู้เรื่องลูกอาจยังไม่กลับบ้าน เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดฝนเม็ดแรกก็ตกลงมาเขาจึงค่อยๆเดินจากหน้าบ้านออกไปทีละก้าวทีละก้าวโดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อดีเมืองใหญ่ ที่เต็มไปด้วยตึกสูงและแสงไฟกลับทำให้หัวใจของเขารู้สึกว่างเปล่ายิ่งกว่าเดิม พ่อเดินไปเรื่อยๆจนถึงตลาดเก่าแห่งหนึ่งเขานั่งลงข้างแผงผักที่ปิดร้านแล้วล้วงปลาร้าในกระเป๋าขึ้นมาเปิดฝาสูดกลิ่นหอมคุ้นเคยจากบ้านเกิดก่อนจะปิดฝาเบาๆวางลงข้างตัวและเอนหลังพิงกำแพงเย็นชืดอย่างเงียบงัน เสียงฝนยังคงตกพรำๆบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเขาค่อยๆหลับตาลงท่ามกลางเสียงฝนเสียงในใจเงียบงันแต่ความคิดถึงลูกยังคงชัดเจนอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ลมเย็นยามค่ำพัดผ่านซอยเล็กๆข้างตลาดเก่าผู้คนทยอยกันกลับบ้าน หลังจากวุ่นวายมาตลอดวันทิ้งไว้เพียงความเงียบและแสงไฟจากหลอดนีออนที่ส่องสลัวพ่อเฒ่าคนนั้นยังคงนั่งอยู่ตรงมุมกำแพงเดิมกระเป๋าผ้าเก่าๆวางแนบข้างตัวและปลาร้ากระปุกที่ไม่มีใครอยากรับไว้จากเขา แผ่นกระดาษลังจากกล่องสินค้าถูกพ่อดึงออกจากกองขยะเพื่อนำมารองนั่งแม้จะบางและไม่อบอุ่นอะไรเลยแต่มันก็พอช่วยลดความชื้นจากพื้นซีเมนต์เย็นๆได้บ้างเขายกแขนเสื้อขึ้นเช็ดหน้าผากแม้จะเหนื่อยล้าแต่ในใจยังเต็มไปด้วยความหวังบางๆว่าพรุ่งนี้เช้าอาจมีโอกาสได้เจอลูกชายได้กอดได้คุยกันสักคำเสียงฝนเริ่มซาเหลือเพียงละอองน้ำในอากาศพ่อหยิบถุงพลาสติกเก่ามาคลุมศีรษะพิงกำแพงอย่างช้าๆแล้วหลับตาลงพื้นแข็งและเย็นแต่เขาไม่ได้บ่นไม่ได้โทษใครเลยสักคำเพราะในใจเขายังเชื่อว่าลูกชายของเขาไม่รู้เรื่องว่าตนเองมาเยี่ยมไม่รู้ว่าตัวเองยืนตากฝนอยู่หน้าบ้านนานแค่ไหน คืนนั้นผ่านไปอย่างเนิ่นนานท่ามกลางเสียงรถที่ยังวิ่งประปรายเสียงฝนที่ยังคงตกบางๆและความเงียบงันในใจพ่อไม่ได้หลับสนิทนักเขาลืมตาขึ้นทุกครั้งที่มีเสียงคนเดินผ่านหวังว่าจะเป็นลูกชายที่ตามหาเขาแต่ไม่มีใครหัวใจที่เคยเข้มแข็งค่อยๆสั่นไหว เช้าตรู่ของวันถัดมาพ่อเฒ่าลุกขึ้นช้าๆปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าแล้วเดินเข้าไปล้างหน้าล้างมือตรงก๊อกน้ำสาธารณะในตลาดใบหน้าเหี่ยวย่นสะท้อนในกระจกเก่าๆที่ร้านขายของชำติดไว้ริมเสาเขามองตัวเองเงียบๆเหมือนจะถามว่า เราเปลี่ยนไปมากขนาดนี้เลยหรือถึงไม่มีใครจำได้ ด้วยเงินเพียงไม่กี่บาทในกระเป๋าพ่อซื้อข้าวเหนียวห่อเล็กๆกับไข่ ต้มหนึ่งฟองมานั่งกินตรงขอบฟุตบาท ขณะกินเขาเหลือบมองไปยังถนนเส้นที่เขาเดินผ่านมาเมื่อวานเขายังจำบ้านของลูกชายได้แม่นยำแม้จะไม่ได้กลับไปอีกแต่ภาพหน้าบ้านนั้นยังชัดเจนในใจเขาทุกเสี้ยววินาที หลังจากกินข้าวเสร็จพ่อก็ลุกขึ้นและเริ่มเดินอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อกลับบ้านแต่เพื่อมองหาทางที่จะอยู่รอดในเมืองใหญ่นี้เขาไม่อยากเป็นภาระของใครและไม่อยากให้ลูกต้องลำบากเพราะเขาเริ่มเดินเข้าไปในตลาดที่เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆหวังว่าอาจมีใครให้โอกาสทำงานเล็กๆน้อยๆแลกเงินค่าข้าวในแต่ละวัน ไม่มีใครรู้ว่าในใจของพ่อคนหนึ่งจะต้องแบกรับอะไรบ้างไม่มีใครรู้ว่าแค่การได้เจอลูกชายสักครั้งหนึ่งมันสำคัญแค่ไหนสำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่อุทิศทั้งชีวิตให้ครอบครัวโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยแม้แต่น้อย หลังจากวันนั้นพ่อเฒ่าก็ไม่ได้กลับไปหน้าบ้านลูกชายอีกเลยเขาเลือกที่จะเดินต่อไปในเมืองหลวงอันวุ่นวายโดยไม่รู้ว่าทิศทางข้างหน้าเป็นอย่างไรบ้างไม่มีปลายทางชัดเจนไม่มีแผนใดๆในหัวมีเพียงกระปุกปลาร้าในกระเป๋าที่เขายังหวงแหนราวกับเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผูกโยงเขากับคำว่าบ้าน เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะคนเร่ร่อนทำงานทุกอย่างที่มีคนรับไม่ว่าจะเป็นล้างจานในร้านอาหารกลางคืนแบกของในตลาดสดตอนเช้าหรือแม้กระทั่งเก็บขวดพลาสติกขายในช่วงเวลาว่างระหว่างพักพ่อจะนั่งตรงมุมร้านเก่าๆเปิดปลาร้ากระปุกขึ้นมาสูดกลิ่นแล้วปิดไว้อย่างเบามือเหมือนกำลังปลุกความทรงจำที่ยังไม่จางหาย เวลาผ่านไปอย่างช้าๆปีแรกพ่อยังคงเฝ้าคิดว่าวันหนึ่งลูกชายอาจเดินสวนเขาในถนนสายใดสายหนึ่งอาจจะหันมาเห็นแล้วตะโกนเรียกชื่อเขาแต่ไม่เคยมีวันนั้นเลยเขาค่อยๆปรับตัวกับชีวิตเรียบง่ายในกรุงเทพเริ่มรู้จักผู้คนที่ตลาดเก่ารู้จักแม่ค้าขายผักที่ชอบให้เขาช่วยขนของรู้จักลุงเจ้าของร้านขายของชำที่ชอบชวนคุยเรื่องสมัยหนุ่มๆด้วยน้ำใจของคนแปลกหน้าพ่อจึงมีที่หลบแดดหลบฝนและมีเงินพอประทังชีวิต ในแต่ละวันเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครไม่บ่นถึงอดีตไม่ด่าว่าลูกสะใภ้ไม่ฟูมฟายเขาเลือกที่จะเงียบและยิ้มอยู่เสมอเพราะเชื่อว่าการได้มีชีวิตอยู่ก็คือของขวัญชิ้นใหญ่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปีที่ 5 คนในตลาด เริ่มรู้จักเขาในชื่อ ลุงปลาร้า เพราะเขามักจะนำปลาร้าที่ดองเองจากสูตรบ้านเกิดมาแบ่งให้แม่ค้าและลูกค้าในตลาดชิมกลิ่นหอมเฉพาะตัวของปลาร้าฝีมือลุงทำให้หลายคนติดใจบางคนถึงขั้นขอซื้อใส่ขวดกลับบ้านลุงเลยเริ่มทำปลาร้าขายเล็กๆวันละไม่กี่ขวดใช้เงินทุนเพียงน้อยนิดจากน้ำใจคนรู้จัก ถึงแม้จะไม่ร่ำรวยแต่ชีวิตก็เริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นลุงปลาร้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของตลาดใครผ่านไปมาก็ยกมือไหว้ทักทายด้วยความเคารพชื่อเสียงของปลาร้าฝีมือบ้านๆเริ่มกระจายไปในวงกว้างโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังของลุงคนนี้คือพ่อผู้ถูกลูกสะใภ้ไล่เมื่อ10 ปีก่อน ในทุกเช้าลุงจะยังคงล้างหน้าล้างมือแล้วเปิดกระปุกปลาร้าขึ้นมาดมเบาๆก่อนจะเริ่มต้นวันใหม่ไม่ใช่แค่เพราะมันคือสินค้าที่เขาขายแต่เพราะมันคือความผูกพันคือบ้านคืออดีตและคือความรักที่เขายังเก็บไว้ในใจทุกวัน ที่อีกฟากหนึ่งของเมืองลูกชายของลุงปลาร้าใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ ในฐานะหัวหน้าครอบครัวและพนักงานบริษัทใหญ่เขาต้องทำงานแข่งกับเวลารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านดูแลภรรยาและลูกเล็กที่กำลังอยู่ในวัยเรียนทุกเช้าเขาออกจากบ้านก่อนพระอาทิตย์ขึ้นและกลับมาอีกทีเมื่อทุกคนในบ้านกำลังจะเข้านอน แม้จะดูเหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาของคนภายนอกแต่ในใจของเขากลับมีบางสิ่งที่ยังว่างเปล่าอยู่เสมอบางคืนเขานั่งมองรูปเก่าที่เคยถ่ายกับพ่อเมื่อตอนเด็กรูปที่เขายิ้มกว้างอยู่บนหลังพ่อซึ่งเต็มไปด้วยเหงื่อหลังกลับจากนาเขายังจำกลิ่นเหงื่อและกลิ่นปลาร้าที่ติดเสื้อพ่อได้ดีมันเป็นกลิ่นของความอบอุ่นและความปลอดภัย หลังจากย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพกับภรรยาได้ไม่นานเขาก็เริ่มห่างเหิน จากทางบ้านเขาโทรหาพ่อในช่วงแรกอยู่บ้างแต่หลังจากภรรยาคลอดลูกคนแรกทุกอย่างก็ดูวุ่นวายมากขึ้นเขาไม่มีเวลาว่างเลยแม้แต่จะกลับบ้านเกิดสักครั้งก็กลายเป็นเรื่องยาก หลายครั้งเขาเคยถามภรรยาว่า ถ้าพ่อมาหาจะรับไหวไหม แต่คำตอบที่ได้คือความเงียบหรือไม่ก็การเปลี่ยนเรื่องสนทนาเขาไม่กล้าเซ้าซี้ไม่อยากมีปัญหาในบ้านจึงค่อยๆปล่อยให้ความคิดถึงพ่อกลายเป็นเพียงเรื่องในอดีต เขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเคยมายืนหน้าบ้านแล้วถูกผลักไสให้เดินจากไปในวันที่เขาไม่อยู่บ้านเขาไม่เคยได้รับข้อความหรือคำบอกเล่าจากใครไม่รู้ว่าคนที่เขาคิดถึงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ในใจของเขายังมีความรู้สึกผิดบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เขารู้ว่าตัวเองห่างเหินรู้ว่าตัวเองลืม ที่จะโทรกลับบ้านลืมที่จะถามว่าพ่อสบายดีไหมแต่เขาก็คิดเสมอว่าพ่อเข้าใจพ่อไม่เคยโกรธพ่อคงให้อภัยเขาเหมือนทุกครั้งที่เคยผิด หลายปีผ่านไปเขาเริ่มมองหาข่าวคราวของพ่อในโลกออนไลน์พยายามกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าบ้างแต่ก็ไม่เคยเจอพวกญาติที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้แน่ชัดว่าพ่อหายไปไหนบ้างก็ว่าไปอยู่กับเพื่อนบ้างก็ว่าอาจจะเสียแล้วทุกคำตอบยิ่งทำให้หัวใจของเขาหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาเห็นคนเฒ่าคนแก่เดินขายของตามตลาดเขาจะหยุดมองเสมอหวังว่าจะเจอใบหน้าที่คุ้นเคยเจอเสียงทักที่เขาเฝ้ารอแต่ทุกครั้งก็ต้องผิดหวังและกลับมานั่งนิ่งอยู่บนโต๊ะทำงานอย่างเดิมพร้อมกับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่าพ่ออยู่ที่ไหนในตอนนี้ ในเช้าธรรมดาวันหนึ่งขณะที่ตลาดเก่าเริ่มคึกคักเหมือนเช่นทุกวันลุงปลาร้าในเสื้อเชิ้ตแขนยาวซีดจางก็กำลังเตรียมขวดปลาร้าวางเรียงหน้าร้านเล็กๆที่เขาปูไว้บนผืนผ้าขาวม้าบริเวณหน้าตึกแถวพูดคุยกับแม่ค้าข้างเคียงอย่างอารมณ์ดีเสียงหัวเราะของเขาเบาๆแต่ฟังแล้วอบอุ่นและจริงใจ หญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านมาเธอเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ ชอบถ่ายคลิปวิถีชีวิตคนธรรมดาในกรุงเทพเธอเห็นลุงยิ้มแย้มขายของด้วยความสุขจึงขออนุญาตถ่ายคลิปสั้นๆ เพื่อแบ่งปันบนโซเชียลลุงปลาร้าพยักหน้ารับอย่างไม่ถือตัวแล้ว เล่าเรื่องราวสั้นๆของเขาให้ฟัง เสียงของเขาในคลิปนั้นแหบเล็กน้อยแต่มั่นคงและจริงใจ ผมเคยมีลูกชายอยู่กรุงเทพแต่มาวันหนึ่ง ผมเดินทางมาหาเขาแต่กลับไม่ได้เจอ หลังจากนั้นก็มาอยู่ที่นี่ขายปลาร้าเลี้ยงตัวเองไปวันๆไม่ได้โกรธใครแค่คิดถึงลูกมากครับ เขายิ้มเล็กน้อยตอนพูดถึงลูกน้ำเสียงนั้นมีความคิดถึงเจือจางอยู่ลึกๆในทุกคำพูด คลิปวิดีโอเพียง 2 นาทีถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย พร้อมกับข้อความสั้นๆ ลุงปลาร้าแห่งตลาดเก่าใครเป็นลูกชายลุงฝากดูด้วยนะครับ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงคลิปก็เริ่มมียอดแชร์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลายคนคอมเมนต์บอกว่าเรื่องราวของลุงทำให้พวกเขาน้ำตาคลอ หนึ่งในผู้ชมที่เห็นคลิปนี้คือเพื่อนร่วมรุ่นของลูกชายลุงปลาร้าเมื่อดูจบเขารู้สึกสะดุดใจกับหน้าตาและน้ำเสียงของชายในคลิปยิ่งฟังยิ่งรู้สึกคุ้นเขาตัดสินใจแชร์คลิปไปให้ลูกชายของลุงพร้อมข้อความเฮ้ยคนนี้เหมือนพ่อมึงเลยว่าดูดีๆนะ เมื่อลูกชายเปิดดูคลิปใบหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนสีหน้าที่เคยนิ่งสงบกลับมีแววสั่นไหวอย่างชัดเจน เขารีบกดดูซ้ำอีกรอบแล้วซูมดูรายละเอียดในภาพเสื้อผ้าเสียงและคำพูดทุกอย่างบอกเขาอย่างชัดเจนว่าชายชราที่เขาเห็นในคลิปไม่ใช่ใครอื่นแต่คือพ่อที่เขาตามหามาทั้งชีวิต ความรู้สึกในอกเหมือนถูกปลดล็อกบางอย่างน้ำตาไหลออกมา โดยไม่รู้ตัวเขาไม่พูดอะไรกับใครรีบเก็บของใช้ส่วนตัวแล้ววิ่งออกจากห้องทำงานทันทีโดยไม่สนใจเสียงเรียกของเพื่อนร่วมงานหรือโทรศัพท์ที่ดังขึ้นไม่หยุด เขารู้แค่อย่างเดียวเขาจะต้องเจอพ่อให้ได้และครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้พ่อจากไปโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลยเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนอีกแล้ว หลังจากดูคลิปนั้นซ้ำไปหลายรอบลูกชายของลุงปลาร้าก็ไม่สามารถอยู่นิ่งได้อีกต่อไปเขารีบขับรถออกจากบริษัททันทีโดยไม่ได้แจ้งใครปล่อยให้โทรศัพท์สั่นค้างอยู่ในกระเป๋ากางเกงอย่างไร้ความหมายในหัวของเขาตอนนั้นมีเพียงคำถามเดียวที่ก้องอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพ่อยังอยู่ตรงนั้นจริงหรือ เขาเริ่มค้นหาจากชื่อผู้ใช้ที่ลงคลิปในโซเชียลแล้วทักข้อความไปอย่างร้อนรนผู้หญิงเจ้าของคลิปตอบกลับอย่างรวดเร็วพร้อมส่งพิกัดของตลาดเก่าที่เธอพบลุงปลาร้าให้ทันทีเขาขอบคุณสั้นๆแล้วรีบขับรถตรงไปที่นั่นด้วยความเร็วเท่าที่จะทำได้ ระหว่างทางเขาพยายามเตรียมคำพูดมากมายในใจคำขอโทษคำอธิบายคำถามที่เขาเฝ้าเก็บไว้มานานนับ10 ปีแต่พอคิดจะพูดน้ำตาก็เริ่มไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดที่เขาปล่อยให้เวลาผ่านไปนานขนาดนี้แต่เป็นความรู้สึกเสียใจที่ไม่เคยได้รู้ว่าพ่อเคยมาหาเขาจริงๆเมื่อรถจอดหน้าตลาดเก่าเขารีบลงจากรถแล้วเดินอย่างรวดเร็วเข้าไปในตลาดสายตากวาดมองไปรอบๆหวังว่าจะเห็นใบหน้าคุ้นเคยที่เขาไม่ได้เห็นมานานหลายคนหันมามองเขาด้วยความสงสัยเพราะท่าทางเขาดูร้อนรนและไม่ปกติ ในที่สุดเขาเห็นเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หน้าร้านขายผักร่างที่หลังงอผิวคล้ำรอยย่นเต็มใบหน้าแต่รอยยิ้มนั้น เขาจำได้แม่นยำนั่นคือพ่อของเขาแน่นอนเขาไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปหาและหยุดอยู่ตรงหน้าพ่อด้วยหัวใจที่เต้นแรงเกินจะควบคุม พ่อเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มตรงหน้าดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างเล็กน้อยแต่ยังไม่พูดอะไรลูกชายทรุดตัวลงนั่งตรงหน้ามือนั้นสั่นและน้ำตาไหลอาบแก้มเขาเอ่ยเสียงเบาแทบฟังไม่ได้ว่าพ่อผมขอโทษผมไม่รู้เลยว่าพ่อเคยมาหาผมไม่รู้ว่าพ่อยังอยู่ผมคิดถึงพ่อทุกวัน ลุงปลาร้านิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยนั้นไปวางบนไหล่ลูกชายเบาๆแล้วพูดแค่ว่าแค่ได้เจอลูกพ่อก็ดีใจแล้วคำพูดสั้นๆนั้นเหมือนทำให้ก้อนหนักในอกของลูกชายสลายหายไปในพริบตา บรรยากาศรอบตัวเงียบลงผู้คนในตลาดหยุดมองภาพตรงหน้าอย่างสงบไม่มีใครพูดอะไรทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งในช่วงขณะหนึ่งที่พ่อกับลูกได้พบกันอีกครั้งหลังจากเวลาที่หายไปนานนับ10 ปี หลังจากความเงียบระหว่างสองพ่อลูกผ่านไปเนิ่นนานมีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงคนเดินผ่านไปมาในตลาดลูกชายค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองพ่อใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาและความรู้สึกผิดที่สะสมมานาน เขาอยากพูดอะไรอีกมากมายแต่กลับพูดไม่ออกราวกับทุกคำที่เตรียมไว้ในใจก่อนหน้านี้ได้ละลายหายไปกับสายตาของพ่อที่มองมาอย่างอบอุ่นและไม่ตำหนิแม้แต่นิดเดียว พ่อยิ้มบางๆก่อนจะพยักหน้าเบาๆแล้วพูดด้วยเสียงที่อ่อนลงว่าลูกผอมไปนะทำงานหนักหรือเปล่าเป็นประโยคธรรมดาแต่กลับทำให้ลูกชายร้องไห้หนักกว่าเดิมไม่ใช่เพราะความเสียใจเพียงอย่างเดียวแต่เพราะความรักของพ่อที่ไม่เคยเปลี่ยนแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ลูกชายค่อยๆขยับเข้าไปนั่งใกล้พ่อมากขึ้นหยิบผ้าขาวม้าผืนเก่าที่วางข้างตัวพ่อขึ้นมาลูบเบาๆแล้วพูดว่าผมคิดถึงผ้าผืนนี้ตอนเด็กๆพ่อเคยใช้เช็ดเหงื่อเวลาแบกผมขึ้นหลังผมยังจำได้ดี พ่อหัวเราะเบาๆน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความอบอุ่นแม้จะผ่านร้อนผ่านหนาวมาแค่ไหนก็ตาม ช่วงบ่ายวันนั้นลูกชายขอพาพ่อไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารเล็กๆใกล้ตลาดระหว่างทางเขาจับมือพ่อไว้แน่นเหมือนกลัวว่าแค่เผลอปล่อยมือพ่ออาจจะหายไปอีกครั้งพ่อเดินตามลูกไปเงียบๆไม่ได้ถามอะไรไม่ได้ซักไซ้อดีตใดๆเขาเพียงแค่มองหน้าลูกชายที่โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวด้วยสายตาที่มีทั้งความภูมิใจและความเศร้าซ่อนอยู่ลึกๆที่โต๊ะอาหารลูกชายพยายามตักอาหารให้พ่อเหมือนที่พ่อเคยตัก ให้เขาสมัยเด็กพ่อยิ้มแล้วพูดว่าพ่อกินอะไรก็ได้ขอแค่ได้นั่งกินกับลูกแค่นี้ก็พอคำพูดเรียบง่ายเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกชายยิ่งตระหนักถึงเวลาที่เขาสูญเสียไปและโอกาสมากมายที่เขาปล่อยให้ผ่านเลย หลังจากกินข้าวเสร็จพ่อบอกว่าอยากกลับไปเก็บของที่ตลาดก่อนเพราะยังมีของที่เขาทำไว้ให้ลูกค้าพ่อไม่ได้รู้สึกอายเลยที่ลูกชายเห็นตนเป็นเพียงลุงขายปลาร้าในตลาดตรงซอยแคบๆเขากลับรู้สึกดีใจที่ลูกได้เห็นตัวตนจริงๆของเขาและได้รู้ว่าแม้จะอยู่ในจุดต่ำแค่ไหนแต่เขาก็ยังมีเกียรติของความเป็นพ่ออยู่เต็มหัวใจ ลูกชายเดินตามพ่อกลับไปที่ร้านเล็กๆหน้าอาคารเก่าพร้อมสายตาผู้คนที่มองตามด้วยรอยยิ้มบางๆไม่มีใครพูดอะไรออกมาแต่ทุกคนรับรู้ได้ถึงความผูกพันลึกซึ้งที่แม้จะถูกขาดหายไปนานแค่ไหนแต่ก็สามารถเชื่อมกลับคืนได้อีกครั้งอย่างเงียบงันและงดงาม เมื่อพ่อกลับถึงร้านเล็กๆที่เขาขายปลาร้าเขาค่อยๆเปิดลิ้นชักใต้แผงขายของแล้วหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งขึ้นมากล่องใบนี้เก่าและเต็มไปด้วยคราบฝุ่นที่สะสมมานานมันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับพ่อแล้วมันคือสมบัติล้ำค่าที่เขาเก็บรักษามาอย่างดีตลอด10 ปี ลูกชายมองกล่องไม้ใบนั้นด้วยความสงสัยพ่อยื่นให้เขาโดยไม่พูดอะไรลูกชายรับมาอย่างระมัดระวังก่อนจะเปิดกล่องช้าๆด้านในมีเพียงจดหมายหลายฉบับที่พับอย่างเรียบร้อยพร้อมกับภาพถ่ายเก่าๆบางภาพที่เริ่มซีดจางลงตามกาลเวลาลูกชายหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านทีละฉบับน้ำตาก็เริ่มเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง ทุกฉบับเป็นจดหมายจากพ่อที่เขียนถึงลูกชายแต่ไม่เคยส่งเพราะไม่รู้จะส่งไปที่ไหนหรืออาจไม่มีความกล้าที่จะรบกวนชีวิตใหม่ของลูกชายทุกถ้อยคำในจดหมายเต็มไปด้วยความห่วงใยความคิดถึงและคำขอโทษที่เขาไม่ได้อยู่ข้างลูกในวันที่ลูกต้องการกำลังใจ ในจดหมายฉบับหนึ่งพ่อเขียนไว้ว่าพ่อยังคงอยู่ที่นี่เสมอถึงแม้ลูกจะลืมพ่อไปแล้วก็ตามพ่อไม่โกรธไม่เสียใจขอแค่ให้ลูกมีความสุขพ่อก็เพียงพอแล้วลูกชายอ่านจบแล้วเงียบไปนานหัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแน่นด้วยความเสียใจและซาบซึ้ง ภาพถ่ายที่แนบมาด้วยในกล่องเป็นภาพตอนลูกชายยังเป็นเด็กยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่ากลางทุ่งนาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสาข้างๆคือพ่อที่ยังหนุ่มแน่นอุ้มลูกอยู่บนบ่าวันเวลาที่เคยมีความสุขเหล่านั้นไม่เคยจางหายไปจากใจพ่อเลยแม้แต่น้อย ลูกชายวางกล่องไว้ตรงหน้าแล้วเงยหน้ามองพ่อเขาอยากจะพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงในคอกลับสั่นเกินกว่าจะเปล่งคำพูดออกมาพ่อไม่ได้เร่งเร้าไม่ได้ถามไม่ได้บังคับเขาเพียงแค่นั่งเงียบๆอยู่ข้างลูกชายรอให้เวลาทำหน้าที่ของมันเอง ในช่วงเวลาเงียบนั้นเองลูกชายจึงเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่คำขอโทษที่พูดออกมาแต่เป็นการได้อยู่ด้วยกันตรงหน้าในเวลานี้ต่างฝ่ายต่างยังมีลมหายใจยังมีโอกาส ให้ได้รักให้ได้ให้อภัยและได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างแท้จริง หลังจากช่วงเวลาอันเงียบงันผ่านไปทั้งสองคนนั่งอยู่ข้างกันโดยไม่มีถ้อยคำใดๆพ่อเพียงแค่มองลูกชายด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความเข้าใจในใจของพ่อไม่มีคำถามไม่มีข้อเรียกร้องมีเพียงความสุขเล็กๆที่ได้อยู่ข้างลูกอีกครั้งแม้จะไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา แต่พ่อก็สัมผัสได้ว่าลูกชายเริ่มเปิดใจและพร้อมจะฟัง ลูกชายก้มหน้าลงมองกล่องไม้ที่วางอยู่ตรงหน้าอีกครั้งความรู้สึกหลากหลายปะปนอยู่ในใจทั้งความเสียใจความสับสนความโกรธเก่าที่ฝังลึก และความรักที่ไม่เคยจางหายไปจริงๆเขาเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองทีละเล็กทีละน้อยเล่าถึงวันที่เขาตัดสินใจทิ้งบ้านเก่ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองเล่าถึงความยากลำบากที่เจอเล่าถึงความฝันที่เคยมีและความกลัวที่เขาไม่เคยกล้าเปิดเผยให้ใครฟัง พ่อฟังเงียบๆไม่แทรกไม่ตัดบทมีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเหมือนจะบอกว่าพ่ออยู่ตรงนี้นะพ่อฟังอยู่ความเงียบของพ่อไม่ใช่ความเฉยชาแต่มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่ลูกชายสามารถปลดปล่อยความรู้สึกออกมาได้อย่างไม่ต้องกลัว แล้วลูกชายก็พูดถึงภรรยาพูดถึงวันที่เธอเริ่มไม่พอใจเวลาที่เขาเอ่ยถึงพ่อพูดถึงความกดดันที่เขาเลือกจะเงียบและหันหลังให้ความสัมพันธ์บางอย่างเพื่อประคองครอบครัวของตัวเองแม้มันจะแลกมาด้วยความรู้สึกผิดที่ก่อกินใจทุกวันก็ตาม พ่อยังคงฟังไม่ตำหนิไม่โกรธเขาเข้าใจลูกชายมากกว่าที่ใครจะเข้าใจได้เพราะเขาเองก็เคยผ่านวันที่ต้องเลือกครอบครัวของลูกสำคัญกว่าสิ่งใดและเขาเคารพในการตัดสินใจนั้นเพียงแค่วันนี้ที่ได้ฟังได้รู้ได้เข้าใจมันก็เพียงพอแล้ว บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปจากความอึดอัดกลายเป็นอบอุ่นแววตาของลูกชายเริ่มอ่อนลงไม่ใช่เพราะเขาลืมความเจ็บปวด ในอดีตแต่เพราะเขาเริ่มให้อภัยทั้งตัวเองและพ่อไม่ต้องการคำขอโทษที่สวยหรูแค่การได้ยินได้ฟังและได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงก็เพียงพอสำหรับการเยียวยาใจที่แหลกสลายมานาน เสียงลมหายใจที่สอดประสานกันอย่างสงบนั้นกลายเป็นคำตอบที่ชัดเจนโดยไม่ต้องมีถ้อยคำใดอีกทั้งพ่อและลูกต่างรู้ดีว่าการกลับมาเจอกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือโอกาสสุดล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้เพื่อเริ่มต้นบทใหม่ของความสัมพันธ์ที่เคยขาดหายไป หลังจากที่ทั้งสองได้เปิดใจต่อกันโดยไม่มีคำพูดที่ฟุ่มเฟือยทุกอย่างกลับเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบายพ่อมองหน้าลูกชายด้วยแววตาที่มีทั้งความภูมิใจและเจ็บปวด ในเวลาเดียวกันเขาไม่ได้ต้องการคำขอโทษจากลูกชายเพราะเขาเข้าใจดีว่าในชีวิตของคนเรานั้นต่างก็มีเรื่องราวและภาระที่ต้องแบกรับ ลูกชายก็เช่นกันเขาไม่ได้พูดคำว่าขอโทษออกมาเลยแม้แต่คำเดียวแต่ในทุกถ้อยคำทุกน้ำเสียงทุกท่าทางที่เขาใช้ในการเล่าเรื่องราวของตัวเองมันเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ลึกๆความเงียบที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่ความอึดอัดอีกต่อไปแต่เป็นความเข้าใจที่ถ่ายทอดกันได้โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใด พ่อเอื้อมมือไปหยิบกล่องไม้เล็กๆที่ลูกชายเคยวางไว้บนโต๊ะแล้วเปิดออกอย่างเบามือด้านในคือผ้าขาวม้าที่ถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยกลิ่นปลาร้าหอมฉุนจางๆที่ติดอยู่บนผ้านั้นพาให้เขายิ้มออกมาเล็กน้อยมันไม่ใช่กลิ่น ที่น่ารังเกียจแต่มันคือกลิ่นของบ้านกลิ่นของวันวานกลิ่นของความทรงจำ ที่ไม่มีวันลบเลือน เขาหยิบผ้าขาวม้านั้นขึ้นมาแล้ววางไว้บนตักลูกชายโดยไม่พูดอะไรสักคำลูกชายเงยมองหน้าพ่อแล้ว จ้องไปที่ผ้านั้นน้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตาความรู้สึกบางอย่างที่เขาเก็บไว้ในใจมานานได้ไหลทะลักออกมาจากเบื้องลึกของจิตใจ ในตอนนั้นเขารู้แล้วว่าพ่อไม่ได้มาหาเขาเพื่อเอาอะไรกลับไปไม่ได้มาหวังให้เขากลับบ้านไม่ได้ต้องการให้เขาทำตามสิ่งที่พ่อเคยหวังไว้ในอดีตพ่อแค่มาเพื่อยืนยันว่าไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนหรือห่างไกลกันเพียงใดความรักของพ่อก็ยังคงอยู่ตรงนั้นไม่เคยเลือนหายไม่เคยเปลี่ยนแปลง บ้านที่จากมาอาจเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ความผูกพันความอบอุ่นและคำว่าครอบครัวนั้นไม่ได้ผูกติดอยู่กับสถานที่แต่อยู่ในใจของคนที่ยังห่วงใยกันเสมอ ลูกชายหลับตาลงในขณะที่มือยังกำผ้าขาวมาแน่นเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ผ้าเก่าๆผืนหนึ่งแต่มันคือสัญลักษณ์ของความรักความห่วงใยและการให้อภัยที่แท้จริงระหว่างคนเป็นพ่อกับลูกชาย แสงแดดยามเช้าเริ่มลอดผ่านหน้าต่างบานเล็กในห้องพักเล็กๆใจกลางกรุงเทพพ่อยังนั่งอยู่ตรงนั้นข้างลูกชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยหลงทางและห่างเหินจากรากเหง้าของตนเองแต่ในตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่ในห้วงความเงียบที่เต็มไปด้วยการยอมรับและความเข้าใจโดยไม่มีคำพูดใดแทรก มือของลูกชายยังวางบนผ้าขาวม้าผืนนั้นดวงตาแม้จะมีน้ำตาซึมอยู่แต่มันคือความโล่งใจความรู้สึกเหมือนได้รับอภัยอย่างไม่มีเงื่อนไขภาพของสองคนพ่อลูกที่เคยนั่งตรงกันข้ามทางความคิดบัดนี้กลับนั่งอยู่ข้างกันโดยไม่ต้องพยายามอะไรอีกต่อไปมันคือช่วงเวลาเล็กๆที่ไม่ต้องมีคำสรุปใดแต่กลับหนักแน่นในความหมาย พ่อยิ้มอย่างบางเบาแววตาอบอุ่นของเขาส่งผ่านความรู้สึกที่ไม่ต้องการคำตอบจากลูกชาย เพราะคำตอบนั้นอยู่ตรงหน้าของเขาแล้วอยู่ในท่าทางของลูกชายที่พร้อมเปิดใจอยู่ในผ้าขาวม้าที่ลูกยังกำไว้อย่างแน่นหนา และอยู่ในบรรยากาศของห้องเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยเย็นชาแต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยไออุ่นของครอบครัว ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันเราอาจลืมมองย้อนกลับไปยังสิ่งเล็กๆที่เคยมีค่าหรือคนที่เคยอยู่ข้างเราเสมอความเข้าใจและการให้อภัยไม่จำเป็นต้องประกาศออกเสียงดังแค่มีใจรับรู้ก็เพียงพอแล้วที่จะเชื่อมโยงกันใหม่ได้อีกครั้ง บางครั้งชีวิตก็แค่ต้องการช่วงเวลาหนึ่งที่ใครสักคนยอมเดินทางมาไกลเพียงเพื่อให้เราได้รู้ว่าเรายังไม่เคยถูกลืมยังมีคนที่เฝ้ารอเราเสมอโดยไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย เบาๆที่ปลายทางแห่งความเข้าใจความสงบเริ่มแทรกซึมทีละน้อยเหมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านฤดูร้อนที่ร้อนรุ่มให้หัวใจได้พักให้ความคิดได้หยุดให้ความผูกพันได้ทำหน้าที่ของมันในความเงียบ หากเรื่องราวนี้ได้ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนหรือรู้สึกถึงบางสิ่งที่เคยหล่นหายไปในชีวิตลองแบ่งปันมุมมองหรือความรู้สึกของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับเพราะบางครั้งการแบ่งปันเพียงคำสองคำก็อาจเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคนได้เช่นกัน หากคุณชอบเรื่องราวนี้ฝากกดถูกใจให้กับวิดีโอและอย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่จะยังคงอบอุ่นใจและใกล้ชิดหัวใจเช่นนี้อีกต่อไปครับ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้และหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะอยู่กับคุณไปอีกนานเท่านาน